เธอโพสีสุวรรณขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาและนัยบายที่ดีกิจกรรมการท่องเที่ยวกิจกรรมประเพณีบุญเข้าจีมหาสัตนของดีโพสีสุวรรณคับเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนึรับทุกนครับ ขบวนนะคะสวยสดงดงามทุกทุกตำบลเลยนะคะแล้วก็ที่สําคัญแต่ละตำบลได้ตำบลโดดด้วยนะคะที่ได้แชมป์ไปในปีนี้ค่ะรับคมขออนุญาตใช้โยชเสียวกโดโดค่ะไหนเสียวอย่งไขอเสียงเสียวนครับเสียงค่ะยินดีกับทั้งตําตำบลที่ได้รับรางวัลในส่วนของการประกวดขบวนแห่งข้าวจีในปีนี้ทุกทุกตำบลท่านนายกบัวโสดาเป็นเจ้าของเรื่องนะครับเป็นเจ้าคณะเป็นเจ้าหลายเรื่อง ขอที่อนตองเรียนตรงๆหน่อยนะครับมีองค์พ่อที่อยู่ขอพี่น้องชาวโคราชอยู่ที่ตำบลแรกนั้นมาที่ตำบลถุยใหญ่ตอนนี้ท่านเดินมาเรื่อยๆจะถึง่อยู่ยังอยู่ยังไม่หลับแต่ยังไหนื่ับครับตอนนี้ครับเราได้รับเกียรติ